เป็นอีกหนึ่งนัดที่ชาติชั้นนำอย่างโครเอเชียโดนยัดเยียดความผิดหวังในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาพลิกแซงกลับมานำแอลเบเนียได้2-1แต่ดันก็โดนตีเสมอ 2-2 ในช่วงนาทีบ้าล่าสุดในการดวลกับแชมป์เก่าอิตาลีทางโมดริชนะครับผมเป็นผู้ทำประตูให้ทีมขึ้นนำ 1-0 กำลังจะกลายเป็นฮีโร่พาตราหมากรุกคว้าตัวไปเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยการมี 4 คะแนนแต่ก็อย่างที่เห็นกันครับภาพอันน่าเศร้าหมองในช่วงนาทีที่ 98 ที่มัตเตียซักคันยี่มาซัดประตูให้อาซูรี่ตามตีเสมอ1-1ก่อนจะเป็นฝ่ายที่ได้โควต้ารอบน็อกเอาท์ไปแทนถ้าจะถามว่านี่เป็นเกมสุดท้ายของลูก้าโมดริชในทัวร์นาเมนต์ใหญ่และกับทีมชาติโครเอเชียหรือไม่ถ้าดูจากโอกาสตรงนี้ก็ราวๆ 80-20 ยังไม่ร้อยครับเพราะทัพตาหมากรุกยังมีโอกาสลุ้นเป็นทีมอันดับ 3 ที่ดีสุดจาก 4 กลุ่มในการไปเล่นรอบต่อไป
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ซึ่งในเหล่าบรรดาทีมอันดับ 3 จากทั้งหมด 6 กลุ่มตอนนี้มีดังนี้ครับออสเตรเลียมี 3 คะแนนลูกได้เสียบวก 1 สโลวาเกียมี 3 คะแนนลูกได้เสีย 0
ฮังการี 3 คะแนน ลูกได้เสีย-3 แข่งครบ 3 นัดเรียบร้อย
สโลวีเนียมี 2 คะแนนลูกได้เสียกระ0โครเอเชียมี 2 คะแนนลูกได้เสียลบ 3 แข่งครบไป 3 นัดและอันดับสุดท้ายคือเช็คครับมี 1 คะแนนลูกได้เสียลบ 1 จากสถานการณ์ตอนนี้ของโครเอเชียพวกเขาเป็นทีมอันดับ 3 ที่ดีสุดจากอันดับ 5 ใน 6 กลุ่มและถ้าย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมานับแต่ศึกยูโรมีการปรับโฉมใหม่ยังไม่เคยมีทีมไหนนะครับที่มี 2 คะแนนและได้ไปต่อแต่ก็อย่างที่ทราบกันครับอะไรอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอลแน่นอนว่าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแบบนี้ก็เช่นกันซึ่งตอนนี้โครเอเชียต้องรอลุ้นทุกทีมแข่งให้จบกันอีกใน2วันข้างหน้าเราจึงจะทราบชะตากรรมอันแน่ชัดได้ซึ่งเงื่อนไขที่ทำให้โครเอเชียนะครับมีโอกาสไปต่อในยูโรครั้งนี้เริ่มจากคืนนี้ก่อนเลยซึ่งจะเป็นการแข่งขันนัดสุดท้ายของกลุ่ม C ถ้าจะให้ดีสโลวีเนียต้องแพ้อังกฤษด้วยสกอร์3-0 หรือมากกว่านั้นเพราะว่าจำนวนการทำประตูตอนนี้โครเอเชียยิงได้3ประตูส่วนสโลวีเนียยิงได้2ประตูและอีกคู่เดนมาร์กก็ต้องเอาชนะเซอร์เบียให้ได้ถ้าในกลุ่ม C จบลงด้วยเงื่อนไขตามคาดในชาร์ตทีมอันดับ3ดีสุดใน6กลุ่มโครเอเชียจะขึ้นไปอยู่อันดับ4ส่วนในกลุ่ม D ต่อให้โปแลนด์จะคว้า3คะแนนได้ในสุดท้ายที่เจอกับฝรั่งเศสแต่มันก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่า head to head เป็นรองทีมอันดับ3อย่างออสเตรเลียซึ่งก็อย่างที่ทราบกันครับว่าตอนนี้พวกเขาการันตีตกรอบไปแล้วส่วนในกลุ่ม E ไม่มีผลเข้ารอบของโครเอเชียเพราะว่าตอนนี้ทุกทีมมี3คะแนนและไม่ว่าใครจบที่3ก็จะมีอันดับดีกว่าโครเอเชียอย่างแน่นอนในขณะที่กลุ่ม F ครบสุดท้ายครับถ้าจะให้ดีสุดคือเช็คที่มีแค่แต้มเดียวต้องแพ้ตุรกีและจอร์เจียที่มีแต้มเดียวก็ต้องแพ้โปรตุเกสเช่นกันซึ่งอย่างไรก็ตามจุดที่น่าสนใจที่สุดก็มีผลอย่างมากกับโครเอเชียนั่นคือการแข่งขันของกลุ่ม 4 คืนนี้รอติดตามเลยครับ
ช้างคอบอลคอเดียวกัน ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน